ครับวันนี้จะมารีวิว เค เอ็ม ตองเจ็ดนะครับดั้มเกษตร ยาวสี่เมตรยี่สิบนะครับ เครื่องดีครับสีสวยน้ำไม่ดัน ควันไม่ไหลไม่มีไอ พร้อมใช้งานเลยครับยางเต็มๆ ผมพาเดินดูรอบคันก่อนนะครับ สวยๆเลยครับพร้อมใช้งาน ยางครับ เต็ม คัสซีสวยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ โทรสอบถามโทรสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าสามหนึ่งหนึ่งหกหกสองเก้าหกนะครับ ราคาสองแสน ห้าหมื่นห้าพันบาทครับต่อรอง